หมายความว่ายังไง เรามีพี่น้องรุ่นที่สามที่ต้องพิจารณาไม่ใช่เหรอ ฉันเลิกคิดว่าซังกิเป็นพี่ชายมานานแล้ว ผู้ชายคนนั้นเป็นเพียงน้องเล็กของพี่ชายคนโต ปฏิกิริยาแบบนั้นมันคืออะไร อย่าบอกนะว่าแกมีวาระการประชุม มันไม่ใช่วาระการประชุม แต่ผมอยากจะชดเชยที่ไม่สามารถเป็นพ่อที่เหมาะสมได้ นายกำลังพูดถึงโดจุนหรือเปล่า ใช่ เขาบอกผมว่าเขาฝันอยากจะเป็นผู้บริหารกิจการเหมือนคุณปู่ของเขา อะไรนะ อย่าเข้าใจผิด เขาไม่ได้วางแผนที่จะหาเงินโดยใช้บริษัทในเครือของซุนยาง เขาต้องการสร้างบางสิ่งด้วยตัวของเขาเอง และผมก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อสนับสนุนโดจุน เป็นบริษัทเกี่ยวกับอะไร แม้ว่าผมจะอายุน้อยที่สุด แต่ผมก็ยังมีสายเลือดของประธานซุนยางกรุ๊ปไหลเวียนอยู่ในตัวผม ผมจะไม่ปฏิเสธสิ่งที่พี่เสนอ แต่ถ้าพี่ไม่ให้อะไรผม ผมก็จะรับส่วนแบ่งที่ยุติธรรมของผม นายก็จะได้รับส่วนแบ่งที่ยุติธรรมของนาย ดูจากท่าทางของพี่แล้ว ต้องมีบางอย่างเกิดขึ้นกับพี่แน่ๆ ความขัดแย้งภายในเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงในส่วนของทุนสำหรับซุนยางยานยนต์จะต้องเป็นเรื่องที่ค่อนข้างร้ายแรง ไม่มีอะไรแบบนั้นหรอก อยู่ให้ห่างจากมันและให้กำลังใจฉัน ถ้าฉันชนะ ฉันจะวางรากฐานที่มั่นคงให้โดจุน เขาจะสามารถทำตามความฝันให้สำเร็จได้ แต่จะเกิดอะไรขึ้น ถ้าพี่ชายคนโตของเราชนะ นายจะถูกบังคับให้สู้กับเขา เพื่อเป็นพ่อที่เหมาะสมสำหรับโดจุน หืม ไททานิก มันเป็นหนังแบบไหนกัน นั่นคือภาพยนตร์ที่บริษัทของเราจะเริ่มจัดจำหน่าย เรากำลังหาที่สำหรับมันอยู่ครับ บอกฉันล่ะ ถ้าตั๋วขายไม่หมด ฉันจะเหมาเอง ขอบคุณสำหรับข้อเสนอครับ <laughs> ฮ่าฮ่าฮ่า เหตุผลที่พี่มาที่นี่เวลานี้ เป็นเพราะพี่ต้องการเงิน ใช่ นี่มันอะไรกันเนี่ย พี่ชายในตอนบ่ายและพี่สาวในตอนค่ำ มีบางอย่างเกิดขึ้นในบ้าน โดยที่ผมไม่รู้หรือเปล่า ทำไมเจ้าของห้างสรรพสินค้าถึงจะขอเงินจากผู้สร้างภาพยนตร์ พี่หารายได้ภายในวันเดียวได้ไม่ใช่หรอ ในขณะที่ผู้สร้างภาพยนตร์ต้องใช้เวลาหลายเดือนในการสร้างภาพยนตร์ เรื่องนั้น ตอนที่คุณพ่อเข้ารับช่วงต่อโรงงานเหล็กฮันโด เขาใช้เงินสดจนหมด เพราะงั้นเงินของห้างสรรพสินค้า จึงใช้ไม่ได้ ฉันรายงานการฝากกับถอนให้คุณพ่อทุกวัน พี่ทำพลาดหรือเปล่า ไม่ มันเป็นความผิดของเขาทั้งหมด คุณพ่อกีดกันเราออกจากเงินของเรา เพราะผู้ชายคนนี้ต้องการจะลองและกลายเป็นนายกเทศมนตรีของโซล เราไม่แม้แต่จะแตะต้องเงินในห้างสรรพสินค้าของเราได้ นายกเทศมนตรีของโซล ฉันได้ยินมาว่าปีนี้พี่ประสบความสำเร็จอย่างมาก พี่ควรจะมีเงินมากไม่ใช่หรอ เพียงคนเดียวเท่านั้นที่สามารถสร้างภาพยนตร์ยอดฮิตในเกาหลีได้ รู้ไหมว่าค่าตอบแทนมันคือเท่าไหร่ 6,000 วอน 6,000 มีคนดูประมาณ 670,000 คน ดังนั้นมูลค่าสูงสุดของมัน จึงอยู่ที่ 4,000 ล้านวอนเท่านั้น มีคนดูประมาณ 670,000 คน ดังนั้นมูลค่าสูงสุดของมันจึงอยู่ที่ 4,000 ล้านวอนเท่านั้น หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว หยุดพูดเรื่องไร้สาระได้แล้ว 4,000 ล้านวอน เฮ้ย น้องภรรยา ลืมเรื่องที่เราพูดไปเถอะ เฮ้ย โอ๊ะ คุณป้า อะไรทำให้คุณทั้งคู่มาที่นี่เวลานี้เหรอครับ โดจุน คุณพ่อ โดจุน มาคุยกันสักเดี๋ยวสิ ผมกลับมาช้าใช่ไหมครับ ผมขอโทษครับ ครั้งหน้าผมจะกลับมาให้เร็วกว่านี้ พ่อไม่จุกจิกขนาดที่จะต้องมาบอกว่าผู้ใหญ่ควรจัดการเวลายังไงหรอก ลุงโดกิมาตอนบ่าย ส่วนป้าแกมาตอนค่ำ อย่างนั้นเหรอครับ ผมสวนกับคุณป้าตอนที่เขาออกไป เขาต้องการบอกอะไรฉัน แน่นอนว่าลูกคือลูกของพ่อ แต่ลูกไม่มีอะไรเหมือนพ่อเลย พ่อมีความภาคภูมิใจและหลงใหลในงานศิลปะของพ่อ แต่ดูเหมือนว่าลูกจะไม่ฟังเพลงสมัยใหม่ หรือเพลงป๊อปเลย ในทางตรงกันข้าม ลูกมีความหลงใหลในการลงทุน และการคำนวณ ในขณะที่พ่อมองว่าคณิตเป็นเรื่องที่น่าเบื่อ เราแตกต่างกันได้ยังไงนะ อยู่ๆก็เกิดอะไรขึ้นกับเขา เป็นไปได้ไหมว่าเขารับรู้ว่าฉันไม่ใช่โดจุนตัวจริง ทำไมลูกถึงตกใจขนาดนั้น มันก็แค่ผมไม่รู้จะตอบอะไรยังไง ความจริงก็คือพ่อได้ยินเรื่องนี้มาจากแซฮยอน ว่าไงนะครับ ว่าลูกชายของฉันมีทรัพย์สินมากกว่า3 ล้านล้านวอน รวมทั้งยังเป็นผู้รับผิดชอบการควบรวมของอาจินกรุ๊ป แถมเขายังเป็นนายที่แท้จริงของตลาดฮอลลีวูดที่ผันผวนอยู่ตลอดเวลา ฉันสงสัยว่าเขาหมายถึงอะไร ลุงปากเสียนั่น ไม่เป็นไปได้ไหมว่าผมประเมินความสัมพันธ์ของพวกเขาต่ำเกินไป สุดท้ายแล้วพวกเขาก็คือเพื่อนสนิทที่ใช้ชีวิตในวัยเยาว์ด้วยกันในต่างแดน เพื่อนซี้ มันคงเป็นเรื่องแปลก ถ้าเขาไม่บอกเพื่อนตัวเองเกี่ยวกับความลับของลูกชายตลอดระยะเวลา10 ปีเต็ม การแสดงออกของลูกตอนนี้ เหมือนกับตอนที่พ่อได้ยินเกี่ยวกับลูกจากเซฮยอน ฮ่าฮ่าฮ่า ผมเสียใจมากจริงๆที่ไม่ได้บอกพ่อจนถึงตอนนี้ บอกตรงๆว่าพ่อก็โล่งใจที่ลูกไม่ได้บอกก่อน นักเรียนมัธยมที่จัดการเงิน 20,000 ล้านวอน และเจรจาเป็นภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่ว ลูกคิดว่าพ่อจะเชื่ออย่างนั้นเหรอ บอกตามตรง ลูกน่าทึ่งมาก พ่อตกใจมากในตอนแรก แต่พ่อก็รู้สึกภูมิใจ พ่อไม่ได้บอกว่าภูมิใจในตัวลูกที่ทำเงินได้มากมาย แต่เพราะลูกมีทักษะที่น่าเหลือเชื่อต่างหาก โดจุน ลูกอยากรับช่วงต่อซุนยางกรุ๊ปหรือเปล่า นั่นไม่ใช่เป้าหมายหลักของผม แต่เป็นก้าวสำคัญมากกว่า อย่างนั้นเหรอ แล้วอะไรที่ลูกอยากจะทำให้สำเร็จ การเป็นองค์กรขนาดใหญ่อย่างซุนยาง ในการสร้างองค์กรดังกล่าวจำเป็นจะต้องเริ่มตั้งแต่แรก และผมจะซื้อบริษัทในเครือที่เหมาะสมของซุนยางกรุ๊ป ท้ายที่สุดแล้วหลายๆบริษัทจะต้องการบริษัทในเครือ เราไม่สามารถยึดติดกับซุนยางได้ ซื้อซุนยาง จะขายงั้นเหรอ ลูกหมายถึงการซื้อพวกเขายังไง พ่อ สิ่งที่ผมต้องการไม่ใช่การที่คุณปู่ส่งต่อซุนยางให้ผม ผมได้ยินอย่างไม่จบสิ้น แล้วที่ผู้คนต่างชี้ว่าผมมีความสุขมากที่ได้เกิดในตระกูลแชโบล งั้นลูกจะซื้อใช่ไหม บริษัทที่ดีที่สุดของซุนยาง ในกรณีที่พวกเขาเป็นประโยชน์กับผมนะครับ ยังไงตอนนี้มันก็ยังเป็นแค่ความเพ้อฝันอยู่ แบบนี้ ไม่น่าจะมีอะไรที่พ่อจะทำให้ลูกได้ พ่อกังวลโดยเปล่าประโยชน์เลย ฮ่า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  กังวล พ่อกำลังคิดว่า จะช่วยให้ลูกบรรลุความฝันของลูกยังไง ถ้าจำเป็นพ่อสามารถยืดหยุ่นอำนาจทางกฎหมายที่พ่อมีในฐานะลูกชายของประธานซุนยางกรุ๊ปได้ เขากำลังพูดถึงอะไร อำนาจทางกฎหมาย ยังไงก็ตามขอบคุณนะลูก พ่อคิดอยู่นานว่าจะต้องสู้กับพี่น้องของพ่อ และทำลายครอบครัวหรือเปล่า หรือพ่อจะช่วยลูกด้วยการซื้อหุ้นของบริษัท และถือหุ้นสัก2-3แห่ง เอ๋ ใจะเย็นไว้นี่เป็นผลประโยชน์ใหม่ที่ผมไม่ได้คาดคิดมาก่อน พ่อไม่ได้ต้องการที่จะต่อสู้หรือทำข้อตกลงอะไรที่ทำให้ตัวเองไม่สบายใจ แต่เพราะว่าลูกไม่ต้องการมัน งั้นนี่มันก็ดึกมากแล้ว พ่อจะขึ้นไปนอนก่อน ลูกก็รีบเข้านอนล่ะ พ่อครับ ไม่ใช่อย่างนั้น ใจเย็นๆก่อนสิครับ เราคุยเรื่องนี้กันเถอะครับ นะครับ